สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอุ๋มพยากรณ์ เดี๋ยวเรามาประเมินสภาวะเศรษฐกิจปี 2023 กัน ว่าจะเป็นยังไง ทุกคนมีความหวัง มีเรื่องต้องใช้เกี่ยวกับบุตรบริวารเกี่ยวกับการศึกษานะคะ หนี้สินพันพัวลุงลังมาตั้งแต่ปีที่แล้ว สภาวะเศร้าสร้อย สภาวะเงียบเหงา สภาวะที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ที่มันค่อนข้างจะยืนยาวมาเป็นระยะเวลาหนึ่ง พ่วงยาวไปจนถึงปี 23 มีเงินเก็บได้ให้เก็บ อย่าเพิ่งคิดลงทุนอะไรที่รุนแรงนัก มีเกณฑ์จะได้ดุลจากการค้าต่างชาติต่างภาษาต่างประเทศ การนำเข้าส่งออกจะดีนะคะ สภาวะที่เป็นหนี้เป็นสินลุงลังอยู่ในหลายคนหลายท่านก็ยังมีอยู่ สภาวะที่ผ่านมามันหมดเนื้อหมดตัวแย่เลยนะ มีคนมาช่วยใช้ มีคนมาสร้างปัญหา มีคนมาหยิบยืมไม่ยอมคืนก็มี ถูกหลอกถูกโกงไปบ้างก็มี เงินที่คิดว่าจะได้แต่ไม่ได้ ที่ได้รับการสัญญาไว้ว่าจะได้แล้วก็ยังไม่ได้ก็มีหลายท่านหลายรายก็เก็บออมนะคะ พยายามใช้อย่างกระเม็ดกระแหม่ หลายท่านหลายรายก็มีการที่เก็บหอมรอมริบเอาไว้ แต่ก็ยังมีการที่จะต้องใช้ต้องจ่ายอยู่ดีในช่วงของปี 23 นะ โดยรวมโดยสภาวะโดยรวมทั่วๆไปนะคะ หลายท่านก็ใช้ในการเดินทางหรืออาจจะเดินทางต่างประเทศเพื่อที่ไปแสวงหารายได้ที่เพิ่มเติมมากขึ้นกว่าเดิม บางท่านบางรายก็ยังคิดหาทางออกไม่ได้ บอกแล้วมีเกณฑ์ที่สภาวะเศรษฐกิจจะดีขึ้นนะคะ ในช่วงกลางๆปีไปถึงปลายปี ขอให้เก็บเงินเอาไว้ เก็บเป็นทองเป็นอะไรทรัพย์สินที่มั่นคงเอาไว้ อย่าเพิ่งหยิบจับออกมาใช้นะคะ แล้วจะมีการได้ดุลจากการค้าจากต่างชาติต่าง